เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบขัดลอกผสมนะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันหกสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองพันหกสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ตุ้มร่างกายของประชาชนที่สูงแบบวิธีสูงสุดแห่งจุดจบของเย่เทียเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นร่างกายเสมือนจริงวิธีสูงสุดราวกับว่ามันนั้นได้รับการยกระดับอย่างสมบูรณ์แบบและร่างกายทางกายภาพของเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนับสิบเท่านอกจากนี้พลังแห่งประชาชนเวียงสิบแห่งจุดจบของเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ทั้งทางคุณภาพและจำนวนปริมาณของมันก็เพิ่มสูงขึ้นมาเป็นอย่างมากเวลาที่ผ่านไปให้ช้าช้าออร่าของเย่เทียนก็ได้แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆมันน่ากว่ายิ่งกว่าอดีตเป็นอย่างมากเมื่อก้าวข้ามจำกัดในครั้งนี้เย่เทียนได้ใช้ทรัพยากรไปเป็นจำนวนมากไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถเติมเต็มพลังงานได้ทันเวลาถ้าหากเพียงพึ่งพาพลังงานจากหอคอยจบเพียงอย่างเดียวแต่เย่เทียนจะต้องเพิ่มทรัพยากรจำนวนมากเพื่อที่เขาจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของปรมาจารย์ที่สมแบบในขอบเขตเสมือนจริงได้อย่างสมบูรณ์และด้วยความรวดเร็วหลังจากที่เวลาผ่านไปจำนวนหนึ่งขอบเขตการนำพบของเย่เทียนก็กลับมามั่นคงได้สมบูรณ์ในที่สุดก็สามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตสามอาณาจักรได้สำเร็จแม้ว่าเราจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงแต่เราน่าจะแค่ไปโยงขอพันในระดับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงด้วยความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเราหรือแม้กระทั่งสามารถเทียบได้กับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงในระดับอ่อนแอเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำการต่อสู้กับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงดังนั้นเขาจึงไม่ได้แน่ใจว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขานั้นไปถึงระดับไหนแล้วไม่นานหลังจากนั้นเย่เทียนก็ออกมาจากการไปดานฝึกฝนทันทีที่เขาออกมาจากการไปดานฝึกฝนบรรดาปรมาจารย์หอคอยก็ได้แสดงความยินดีกับเย่เทียนขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ที่จบที่สามารถยกระดับกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบัติในขอบเขตเสมือนจริงได้อย่างแท้จริงในไม่ช้าข้อมูลที่เทียนสามารถยกระดับกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบัติในขอบเขตเสมือนจริงนั้นก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหอคอยที่จุดจบและปรมาจารย์จำนวนไม่ถ้วนก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่เทียนจะสามารถยกระดับกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงได้แต่การยกระดับรวดเร็วเช่นนี้มันเกินกว่าความคาดหมายของพวกเขาไปอย่างมากในตอนแรกปรมาจารย์แห่งจุดจบนั้นได้ก่อแค่ไปอย่างมากเขาเป็นเพียงผู้ตัวเล็กในชะตาของข้า แต่ข้าไม่คิดเลยว่าในตอนนี้เขาจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่ส่วนแปดในขอบเขตเสมือนจริงโดยนำหน้าข้าไปแล้วหนึ่งก้าวเทพแห่งกาลเวลาได้ถอนหายใจออกมาแต่แน่นอนว่าเขานั้นจะไม่เทียบตนเองกับเย่เทียนชายผู้นี้มันทรงพลังมากเกินไปเขาได้ทำการสังหารอาศิวในศึกไปมากมายด้วยพลังของเขาเองมันช่างน่าสะพรึงกลัวมากจริงๆและเมื่อเทียบกับเย่เทียนแล้วเขาแทบจะไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยซ้ำณหอคอยที่จุดจบภายในหอคอยขนาดย่อยที่ไหนสักแห่งปรมาจารย์เดฟี่ก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการยกระดับของเย่เทียนเธอนั้นก็รู้สึกตกตะลึงเช่นกันความแข็งแกร่งของอาจารย์ดานยกระดับรวดเร็วมากเกินไปในตอนแรกเขาอยู่ในระดับเดียวกับข้าเขาเป็นเพียงปรมาจารย์เพียงขั้นที่สิบแปดในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์แต่ในขณะนี้เขาได้กลายเป็นปรมาจารย์ที่สิบแปดในขอบเขตเสมือนจริงแล้วและชื่อเสียงของเขานั้นก็ได้ดังกึกก้องไปทั่วขอบเขตแห่งโลกทั้งที่เขาเพิ่งจะทำการยกระดับกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดได้เพียงไม่นานนี้นี่เองปรมาจารย์เดรี่ได้กล่าวพึมพำกับตัวเองแต่อย่างไรก็ตามเธอนั้นก็มีความก้าวหน้าอย่างมากเช่นกันภายใต้การชี้แนะของเย่เทียนในที่สุดเธอก็สามารถเข้าใจวิธีสุดแห่งดาบในขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์ได้และมันมีความหวังที่เธอจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดภายในอนาคตได้ณที่สักแห่งภายในขอบเขตแห่งโลกเมื่อราชาปีศาจมังกรหินรู้เกี่ยวกับการยกระดับของเย่เทียนเขานั้นก็รู้สึกตกตะลึงในทันทีความเร็วในการยกระดับของหมอนี่มันรวดเร็วเมื่อเกินไปราชาปีศาจมังกรหินได้ตกตะลึงก่อนหน้านี้เมื่อเย่เทียนอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดเขานั้นสามารถสังหารตัวตนของเขาได้อย่างง่ายดายเพียงไม่กี่วินาทีและในตอนนี้เย่เทียนก็คงจะสามารถระเบิดเขาจนตายโดยใช้ลมหายใจเดียวเท่านั้นเราจะต้องไม่ต้องเกิดปรมาจารย์ที่จะผู้นี้เด็ดขาดราชาปีศาจมังกรหินได้กล่าวภายในใจของเขาณพระราชวังทาไดพิธีสูงสุดกลุ่มปรมาจารย์ที่ทูลแปดในขอบเขตพิธีสูงสุดกำลังทำการหารือกันรอพวกเขาได้รู้ข่าวเกี่ยวกับการยกระดับของเย่เทียนผ่านช่องทางพิเศษอีกดูปรมาจารย์ที่จุดจบได้สังหารอาเซียนสุดของพวกเราไปเป็นจำนวนมากภายในจากภูเขาจินจาและตอนนี้เขาก็ทำการยกระดับกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงที่แท้จริงด้วยความแข็งแกร่งของเขาข้าเกรงว่าเขานั้นคงไม่ได้อ่อนแอไปกว่าขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงจะแน่นอนการที่เราจะสามารถสังหารเขาได้ยิ่งเป็นเรื่องยากมายิ่งขึ้นถ้าหากปรมาจารย์ที่ศูนย์แปดในขอบเขตเป็นสุดทำการขึ้นไปและทำการค้นหาร่างกายของเขาเขาน่าจะสามารถสังหารร่างกายนั้นได้ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาทำการขึ้นไป ข้าเกรงว่าเขานั้นคงจะไม่สามารถหลบหนีได้ข้าสันนิษฐานว่าคงจะไม่มีใครในเมืองพวกเราเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นข้าไปถึงขอบเขตปรมาจารย์ที่ศูนย์แปดในขอบเขตบริสุทธิ์ได้แล้วมันจะเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะไม่ต้องการที่จะตกตายเพราะท้ายสุดแล้วขอบเขตแห่งโลกนั้นก็ไม่ได้มีความหมายสำหรับทะเลเป็นที่สูงสุดถ้าพวกเขาทำการสังหารปรมาจารย์ที่จิตจบและติดพันอยู่ในการต่อสู้มันอาจจะดึงดูดก็ตามอย่างเช่นเจ้าแห่งราตรีสีขาวเพราะอย่างไรก็ตามถ้าหากบุคคลที่กัดในการหลบหนีที่เป็นปรมาจารย์ในขอบเขตเป็นที่สูงสุดหากพวกเขาทำการระมัดระวังมากกว่านี้และรวมกับสมบัติวิถีสูงสุดที่มีเพียงสุดแห่งการหลบหนีที่สามารถข้ามผ่านห้วงมิติได้เวลาตาพวกเขานั้นก็มีความหวังที่เกือบจะสมบูรณ์ในการหลบหนีข้ามผ่านห้วงมิติได้เวลามันนั้นเสี่ยงนิดหน่อยแต่มันก็มีโอกาสที่ล้มเหลวเช่นกันพวกเจ้าจะยอมจริงๆงั้นเหรอที่จะปล่อยให้ปรมาจารย์ให้จบเติบโตขึ้นมาได้เจ้านั้นรู้ถึงพลังการต่อสู้ของอีกฝ่ายแล้วเจ้าเองก็คงจะไม่เคยเห็นตัวตนเช่นนี้มาก่อนเขานั้นแทบจะเป็นอมตะอย่างแท้จริงในระดับเดียวกันถ้าหากพวกเราปล่อยให้อีกฝ่ายเติบโตขึ้นมาได้จนถึงขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงสุดในขอบเขตเพียงสุดจริงๆถ้าหากมีสงครามเกิดขึ้นพวกเจ้าทั้งหมดนั้นอาจจะตกตายภายใต้มือของเขาได้มีการถกเถียงเกี่ยวกับตัวตนของเย่เทียนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะอาสาแต่โดยไม่คาดคิดอาเซียวมีตนหนึ่งก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าสามารถสังหารปรมาจารย์แห่งจุดจบได้แต่ข้าต้องการสมบัติเพียงสุดในมือของปรมาจารย์แห่งเก้าดาบแห่งเก้าและกระสวยมิติในมือของปรมาจารย์นอนแห่งแสงด้วยสมบัติเวทสุดนี้ข้าจะเข้าไปภายในหอคอยที่จะจบภายในขอบเขตแห่งโลกและทำการสังหารร่างกายของปรมาจารย์แห่งจิตจบสิ่งมีชีวิตเพียงสิบสี่พูดขึ้นมานานก็คือปรมาจารย์ที่ศูนย์แปดที่ทรงพลังไปอย่างยิ่งในขอบเขตพื้นที่สูงสุดภายในพระราชวังทะเลพื้นที่สูงสุดปรมาจารย์มังกรอสรพิษความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าปรมาจารย์ที่ศูนย์แปดในขอบเขตเพียงสุดทั่วไปเป็นอย่างมากและเขายังเก่งกาจในด้านเวียงสุดแห่งมิติได้ความเร็วอีกดูวิธีสุดความเร็วของเขานั้นได้มาถึงระดับเกมกัดเป็นที่ระบายแล้วมาห่างไกลจากขอบเขตเพียงสุดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นข้าสามารถให้เจ้ากินดาบเงาของข้าได้เจ้าแห่งเงาได้กล่าวขึ้นมาโดยไม่ลังเลแม้ว่าดาบแห่งเงาจะเป็นสมบัติเพียงสุดชั้นจอมันมีพลังในการทะลวงข้ามผ่านห้วงมิติได้เวลาสำหรับต่อตนระดับอ่อนแอ ดาบแห่งเงานั้นสามารถข้ามผ่านการป้องกันของสมบัติเพียงสุดทันต่อและวิธีการป้องกันอื่นๆของคู่ต่อสู้มันจะทะลุทะลวงทุกสรรพสิ่งและทำการโจมตีคู่ต่อสู้ในทันทีแต่สำหรับปรมาจารย์ที่ศูนย์แปดในขอบเขตที่สูงสุดพลังต่อสู้ที่รับการยกระดับมาจากดาบแห่งเงานั้นถือว่าอยู่ในระดับปานกลางดังนั้นเจ้าแห่งเงาจึงไม่ได้สนใจมากนักแต่อย่างไรก็ตามเจ้าแห่งน้องแห่งแสงนั้นกำลังเร่เขานั้นต้องการความชัดเจนสมบัติเพียงสุดที่หาที่เปรียบไม่ได้ที่เป็นของเขานั้นมันเป็นสมบัติที่มีค่าสูงสุดของเขาถ้าหากเขาสูญเสียมันไปความแข็งแกร่งของเขาจะลดลงไปอย่างมากถ้าหากเจ้ามังกรอสรพิษล้มเหลวและสูญเสียกระสวยแห่งแสงมันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเขาเจ้าแห่งน้องแห่งแสงโปรดให้เจ้ามังกรอสรพิษดื่มกระสวยแห่งแสงข้อเขาเธอสิ่งมีชีวิตแห่งสุดตอนนี้ได้กล่าวขึ้นป่าเขานั้นคือแม่ทัพโพฮาเต้เทพแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขานั้นอ่อนแอมากกว่าเจ้าแห่งมังกรอสรพิษแต่สถานะของเขานั้นอยู่สูงกว่าเจ้าแห่งมังกรอสรพิษสถานะของสิ่งมีชีวิตภายในพระสว่างทาเรเพียงสุดด่านจะถูกแบ่งออกไประดับสูงไปถึงระดับต่ำพวกมันแบ่งแยกเป็นท่านผู้นำเจ้ากรมสมาชิกทั่วไปซึ่งมันมีผู้นำทั้งหมดสิบแปดคนและเจ้ากรมทั้งหมดสามสิบสามคนผู้นำทุกคนนั้นต่างก็เป็นตัวตนที่แก่ไปอย่างป่าและได้สร้างคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ให้กับพระราชวังทาเรวิสูงสุดอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพระราชวังเพียงสุดขึ้นมาดังนั้นการที่เจ้าแห่งวิญญาณได้กล่าวขึ้นมาเช่นนี้เจ้าแห่งนองแห่งแสงจึงได้มีท่าทีอ่อนน้อมลงมาทันทีเมื่อเจ้าแห่งวิญญาณบริสุทธิ์ได้กล่าวขึ้นมาเช่นนั้นแต่ข้านั้นจะมอบกระสวยแห่งแสงให้กับเจ้าแห่งมังกรอสรพิษเจ้าแห่งนอนแห่งแสงได้กล่าวขึ้นมาอย่างเสมตาด้วยดาบเงาและกระสวยแห่งแสงข้าจะทำการสังหารปรมาจารย์พิชิตจบแต่บอกท่านจะต้องทำการปกป้องข้าดูและนี่ก็เป็นเวลาที่เราจะทำการไปไปทางลับในการเข้าสู่ขอบเขตแห่งโลกด้วยเช่นกันเจ้ามังกรอสรพิษที่กล่าวขึ้นมาตกลงพวกเราจะทำการปกป้องเจ้าไม่ว่าเจ้าฮาราติสีขาจะกล้าได้ตามเจ้าขึ้นมาแต่พวกเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวเขานั้นไม่กล้าที่เข้าสู่ถ้าได้เป็นสุดแต่แน่นอนไม่เช่นนั้นเขานั้นก็ต้องพบกับความตายเจ้าแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวขึ้นมาในเวลาต่อมาเจ้าแห่งมังกรอสรพิษก็ทำการขัดเกลาดาบแห่งเงาและกระสวยแห่งแสงซึ่งเป็นสมบัติเพียงสุดทันยอดทั้งสองตาเมื่อทำการขัดเกลาเสร็จสิ้นเขาจะแอบเข้าไปภายในขอบเขตแห่งโลก เพื่อทำการลอบสังหารเย่เทียนไม่นานหลังจากนั้นเจ้าแห่งมังกรอสรพิษก็ได้ทำการขัดเกลาดาบแห่งเก้าและกระโซยแห่งแสงได้สำเร็จจากนั้นก็ทำการข้ามผ่านเส้นทางลึกลับของทะเลเวทสูงสุดมายังขอบเขตแห่งโลกขอบเขตแห่งโลกนอกนั้นเดินทางมาถึงแล้วสภาพแวดล้อมภายในที่แห่งนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตเพียงสนั้นรู้สึกไม่สบายใจมันมีร่องรอยของความทุกข์อยู่ภายในตาของเจ้ามังกรอสรพิษขอบเขตแห่งโลกไม่ได้มีพลังวิเศษสูงสุดพลังงานที่อยู่ในที่แห่งนี้อยู่ในระดับต่ำมากเกินไปยกเว้นพื้นที่อยู่ห่างไกลจากขอบเขตแห่งโลกแต่พื้นที่เหล่านั้นก็ไม่ได้ประโยชน์มันเป็นเรื่องยากที่เขาจะสามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดดินแดนที่ต่ำเช่นนี้จึงสามารถให้กำเนิดปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเวียนสุดขึ้นมามากมายและถ้าหากไม่ใช่เพราะปรมาจารย์ในขอบเขตเวียนสุดเท่านั้นทะเลเวทสูงสุดก็คงจะทำลายล้างดินแดนนี้ไปแล้วในไม่ช้าก็เร็วขอบเขตแห่งโลกนี้จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของทะเลเวียนสุดอีกครั้งและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในขอบเขตแห่งโลกก็จะต้องกลายเป็นข้ารับใช้ของสิ่งมีชีวิตสูงสุดภายในทะเลเวทสูงสุดเจ้ามังกรอสรพิษได้กล่าวภายในใจของตัวเองหลังจากที่เดินทางเข้าสู่ขอบเขตแห่งโลกเจ้ามังกรอสรพิษก็ทำการลบล้างออร่าของเขาและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นผู้ตนด้วยขอบเขตของเขาแล้วเขาสามารถเปลี่ยนแปลงออร่าของตัวเองให้กลายเป็นผู้ตนได้แม้แต่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาได้และขอบเขตแห่งโลกแห่งนี้มันกว้างมากเกินไปจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะพบปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดได้ตามต้องการดังนั้นตราบใดที่เขาไม่ได้เริ่มทำการค้นหาปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดด้วยตัวเองข้อนั้นก็แทบจะไม่ถูกค้นพบกล่าวกันว่าปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในสมัยโบราณบางส่วนในขอบเขตเวทสูงสุดที่อยู่ในทะเลเวทสูงสุดนั้นได้ทำการซ่อนตัวตนอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้พวกเขาได้ทำการล้อมรวมเข้ากับรากฐานกำลังเพาะของอาณาจักรแห่งนี้โดยอาศัยวิธีของเราผู้ตนเพื่อมีแนวโน้มที่จะก้าวข้ามขอบเขตกระเพาะไปยังขอบเขตอื่นได้น่าเสียดายถ้าพวกเขาสามารถไปถึงขอบเขตใหม่ได้ก็เก่งว่าพวกเราก็คงจะชนะสงครามของวันสิ้นโลกไปนานแล้วเจ้ามังกรอสรพิษได้คิดกับตัวเองในเวลาในห้วงเวลาที่มิติที่เกิดบิดเบี้ยวและร่างกายของเจ้ามังกรอสรพิษก็ทำการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผ่านห้วงเวลาที่มิติอันเล็กลับมุ่งหน้าเข้าสู่ซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์เขามีแผนที่ของโลกนิรันดร์ที่อยู่ในขอบเขตทางโลกดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะสามารถค้นหาซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์ได้ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาเข้าใกล้ซากปรักพังความเป็นนิรันดร์เขาจะต้องระมัดระวังและจะต้องไม่ทำการเปิดเผยออร่าของเขาออกมาเขาไม่กล้าที่ใช้วิธีการใดๆเพื่อทำการตรวจสอบตำแหน่งของเย่เทียนไม่เช่นนั้นปรมาจารย์แห่งหอคอยแห่งจุดจบจะสามารถค้นพบมันได้อย่างง่ายดายแม้ว่าปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตปีสูงสุดของหอคอยจบนั้นจะไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาถูกค้นพบแผนการลอบสังหารของพวกเขาก็จะล้มเหลวก่อนที่เขาจะเดินทางมาปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตปีสูงสุดภายในพระราชวังทะเลเพียงสุดหนักได้ช่วยเขาในการวางแผนโดยผ่านการเข้าร่วมของการทดสอบปรมาจารย์ในอาณาจักรที่สิบที่กำลังจะเข้าร่วมกับหอคอยที่จุดจบเพื่อที่จะหลอมรวมเข้ากับหอคอยที่จบได้อย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นการโจมตีที่เจนนอกหอคอยมันคงจะใช้การป้องกันในไปทั่วของหอคอยที่จบในการป้องกันการโจมตีของเขาซึ่งมันจะทำให้การโจมตีนั้นอ่อนแอลงไปอย่างมากและมีความเสี่ยงสูงที่มันจะถูกป้องกันแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาสู่ด้านในของสำนักงานใดของหอคอยได้จบได้แล้วหากเขาทำการเคลื่อนไหวเล็กน้อยได้เขียนซึ่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ที่สมบัติในขอบเขตอาณาจักรเสมือนจริงไม่มีทางที่จะหยุดยั้งการโจมตีของเขาได้เลยหลังจากทำการโจมตีสำเร็จเขาจะสามารถทำลายรูปแบบการป้องกันของหอคอยได้จุดจบเราได้เดินทางจากไปด้วยกระสวยแห่งแสงที่เป็นสมบัติเพียงสุดฉันจอแม้แต่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิธีสูงสุดของหอคอยที่จุดจบก็ไม่สามารถหยุดยั้งตัวตนของเขาได้และนี่ก็คือแผนการทั้งหมดในสุดเราก็สามารถเข้าร่วมกับหอคอยได้จบได้สำเร็จเจ้าแห่งแม่น้ำนายรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเขานั้นเป็นผู้ตนที่ไม่ใครรู้จักในซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์เขานั้นมีความสามารถระดับสูงและมักจะดูถูกกำลังเล็กๆต่างๆดังนั้นเขาจะทำการฝึกฝนอย่างเงียบๆมาเป็นเวลาหลายปีเพียงเพื่อเขาเริ่มก่อเขาจะจบในตอนนี้หลังจากที่เขาผ่านการทดสอบแล้วเขานั้นก็โชคดีที่รับการเข้าร่วมกับหอคอยได้จบได้สำเร็จเมื่อเขาได้กลายเป็นสมาชิกของหอคอยได้จบแล้วเขาก็มีโอกาสถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายเป็นปรมาจารย์ที่แบบถึงขั้นภายในอนาคตและจะมีความหวังที่สามารถกลายเป็นปรมาจารย์ที่สูงแบบเอ็นยิ่งใหญ่อีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้มีแรงปรารถนาอันน่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏขึ้นซึ่งเจ้าแห่งแม่น้ำนายไม่สามารถต่อต้านมันได้แม้ว่าร่างกายของเขาในตอนนี้จะเป็นเพียงร่างอวตารที่จำนวนตรงแต่เมื่อใจรวมของเขานั้นหยุดนิ่งแม้แต่ร่างกายหลักของเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในสักแห่งภายในซากปรักหักพังความเรื้อรังก็จะนิ่งเช่นกันและในไม่ช้าเจ้าแห่งแม่น้ำนายก็ได้ถูกควบคุมและบุคคลที่ทำการควบคุมเขานั้นก็คือเจ้าแห่งมังกรอสรพิษนั่นเองนี่มันง่ายไปอย่างมาก มันไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆในการควบคุมปรมาจารย์เหนือจากขั้นที่สิบถ้าหากเขาปลอมตัวเป็นผู้ตนไปเข้าร่วมกับหอคอยที่จุดจบและร่างกายของเขาอยู่ในสำนักงานใดของหอคอยที่จุดจบตัวตนของเขาก็คงจะถูกเปิดเผยอย่างง่ายดายเจ้ามังกรอสรพิษได้กล่าวภายในใจในขณะนี้เขาทำการควบคุมเจ้าแห่งแม่น้ำตาและค้นพบโอกาสที่เขาจะสามารถซ่อนตัวอยู่ในร่างกายของเจ้าแห่งแม่น้ำไนตาไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการติดตามเจ้าแห่งแม่น้ำไนเข้าสู่หอคอยที่จุดจบภายใต้การนำของปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบและตลอดกระบวนการปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบผู้นี้ก็แทบจะไม่สังเกตเห็นอะไรเลยณสำนักงานใดของหอคอยที่จุดจบเจ้าแห่งแม่น้ำไนที่เดินทางมาในที่แห่งนี้และได้ถูกแบ่งออกเข้าสู่หอคอยขนาดย่อยเขาจะอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เจ้าแห่งมังกรอสรพิษจะไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆเขานั้นปล่อยให้ปรมาจารย์แม่น้ำตาทำการสอบถามเกี่ยวกับตัวตนของเย่เทียนเสียก่อนได้ถึงเวลาทำการเคลื่อนไหวแล้วเจ้าแห่งมังกรอสรพิษได้ออกมาจากร่างของเจ้าแห่งแม่น้ำตาทันใดนั้นเขาก็ทำการเคลื่อนไหวด้วยดาบแห่งเงาฟันไปที่หอคอยขนาดย่อยของเย่เทียนตุ้มแรงระเบิดของออร่าปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตด้วยสูงสุดได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งสำนักงานใหญ่ของหอคอยและจบในทันทีมันได้ทำให้ผู้ตนจงโดดไม่ท้วนถึงกับศรัทธาไม่ดีแล้วหอคอยจบของพวกเราถูกบุกรุกปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบตามที่ดักได้ถึงสิ่งนี้ซึ่งปรมาจารย์หอคอยจะจบปรมาจารย์ช้างกูเจ้าแห่งราตรีนิรันดร์และเจ้าแห่งดาวเป้ต่างก็สัมผัสได้ถึงออร่าของเจ้ามังกรอสรพิษแต่ปฏิกิริยาตอบสนองของพวกเขานั้นช้าลงเล็กน้อยทำให้เจ้ามังกรอสรพิษสามารถทำการโจมตีดาบออกไปได้ไม่ดีแล้วเย่เทียนสัมผัสได้ถึงการโจมตีของดาบและเงาตัวตนของเขานั้นได้ถูกกดทับด้วยพลังที่มากกว่าแม้แต่ที่รับในการรับนี้ได้ใจก็ร้อนแต่ได้ไปโจและการป้องกันของเขาได้จบนั้นก็แทบจะมีค่าใดใจในขณะนี้เย่เทียนเพียงเป็นแสงดาบสีดำที่เพิกเฉยต่อการป้องกันทั้งหมดและจะรองร่างกายของเขาในทันทีทันใดนั้นร่างกายของของเขาก็ได้ถูกฆ่าตายเจ้ามังกรอสรพิษที่ได้ทำการสังหารร่างกายของของเย่เทียนแสงแห่งดาบนั้นก็ทะลุผ่านห้องประดับได้มิติและสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของตัวตนอีกร่างหนึ่งของเย่เทียนในทันทีเขาจะได้ก้าวข้ามมิติเวลาอันไร้ขีดจำกัดไปสังหารร่างกายดังกล่าวในทันทีแต่ในขณะนั้นเจ้าแห่งมังกรอสรพิษก็ได้ตกตะลึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าใจถึงเวียงสิบกฎแห่งกรรมแต่เขาก็มีความเข้าใจในเบื้องต้นก็พูดไปกับขอบเขตเพียงสุดของเขาและเขาจึงเชี่ยวชาญในสุดแห่งเวลา และมิติดังนั้นเขาจะสามารถรับรู้ได้ว่าตารอื่นๆของเย่เทียนต้าด้วยวิธีสุดกฎแห่งกรรมภายใต้สถานการณ์ปกติเราผู้ตนภายในขอบเขตแห่งโลกนั้นจะมีร่างอวตารเต็มดวงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้เขานั้นสามารถมองเห็นร่างอวตารเต็มดวงที่มากกว่าหนึ่งตนราวกับว่ามันมีการเชื่อมต่อเล็กๆน้อยๆภายในสถานที่ที่ห่างไกลเราด้วยดาบเล่มนี้แม้ว่าเขาจะสามารถสังหารเย่เทียนได้ถึงสองตาแต่พละกำลังของเขาก็ไม่เพียงพอที่จะทำการสังหารร่างกายที่สามภายในในแห่งภายในขอบเขตแห่งโลกร่างขอดรอบของเย่เทียนที่กำลังออกตามหาพรสวรรค์อบชนวิธีสูงสุดและในเวลานี้เย่เทียนก็ต้องทนทานต่อการโจมตีของดาบเล่มดังกล่าว ตุ้มร่างอวตารเต็มดวงของเขาได้ถูกโจมตีอย่างหนักจนมันเกือบที่จะตกตาแต่เมื่อถึงจุดนี้พลังของดาบแห่งเก้าที่ถูกใช้โดยเจ้ามังกรอสรพิษก็ได้หมดลงเจ้ามังกรอสรพิษเจ้ากำลังค้นหาที่ตาปรมาจารย์ชางกูได้คำรามออกมาด้วยความโกรธทันใดนั้นปรมาจารย์ในขอบเขตพิเศษสูงสุดก็ได้ทำการโจมตีเจ้าแห่งมังกรอสรพิษและต้องทำการหลบหนีเจ้าแห่งมังกรอสรพิษไม่สามารถใส่ใจกับสถานการณ์อันแปลกประหลาดของเย่เทียนต้าแม้ตอนนี้เขานั้นจะต้องทำการหลบหนีไม่เช่นถ้าหากตัวตนของเขาได้ถูกปิดล้อมมันจะเสียเวลาไปเป็นอย่างมากและอาจจะดึงดูดบุคคลที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าแห่งราตรีสีขาวเขานั้นจะไม่สามารถเดินทางออกไปได้อีกแน่นอนทันใดนั้นเจ้าแห่งมังกรอสรพิษก็ได้ไปใช้งานกระสวยแห่งแสงเปลี่ยนมันให้กลายเป็นช่องทางป่าที่กระชากลูกไฟป้องกันของเขาได้จบออกเป็นชิ้นๆและทำการหลบหนีอย่างรวดเร็วเราปรมาจารย์หอคอยได้จุดจบได้ทำการไล่ตามเขาไปแต่ก็ได้ทำการละทิ้งปรมาจารย์ในขอบเขตเพียงสุดเพื่อทำการปกป้องหอคอยได้จุดจบเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตเพียงสุดตนอื่นในขอบเขตพิเศษสูงสุดทำการโจมตีหอคอยได้จุดจบในเวลาเดียวกันเจ้าแห่งหอคอยได้จุดจบก็ได้ส่งข้อความไปยังปรมาจารย์คนอื่นในขอบเขตพิเศษสูงสุดเพื่อแจ้งให้กับพวกเขาทราบว่าเจ้าแห่งมังกรอสรพิษได้แอบเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ทันใดนั้นปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตพิเศษสูงสุดของขอบเขตแห่งโลกก็กลัวขึ้นมาเป็นอย่างมากปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตพิเศษสูงสุดของทะเลพิเศษสูงสุดก็ที่จะลักลอบเข้าสู่ขอบเขตแห่งโลกเพื่อทำการลอบสังหารนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่พวกเขาจะสามารถยอมรับได้เพราะดินแดนแห่งนี้อยู่ในการปกป้องของพวกเขาณอาณาจักรแม่น้ำที่แท้จริงเจ้าแห่งราตรีสีขาวก็ทราบข้อมูลนี้เช่นกันเขาจึงรีบทำการเคลื่อนไหวทันที ความเร็วของเขานั้นเป็นที่รู้จักว่าเป็นอันดับที่หนึ่งภายในขอบเขตแห่งโลกดังนั้นเขาจะสามารถทำการเคลื่อนไหวในทันทีหากเขาสามารถสังหารปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่สูงสุดของเขาได้เพียงสุดตาเขาก็จะทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับผมครับ